นะครับก็จะชี้แจงรายละเอียดให้ทุกท่านได้ทราบครับสำหรับบรรยากาศของการเริ่มต้นงานแถลงข่าวในวันนี้นะครับเราได้นำเอาส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นภายในวันงานนะครับมานำเสนอเป็น Opening Show ครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่จะเกิดขึ้นภายในงานคือการแข่งขัน Dance Contest ในวันที่ สิบหก กันยายนนะครับและการประกวดคอสเพลย์ในวันที่ สิบสี่ กันยายนครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจึงเอาแรงบันดาลใจของการประกวดคอสเพลย์และ Dance Contest นะครับมาผสม เพราะฉะนั้นครับในช่วงเวลานี้นำทุกท่านไปติดตามรับชม Opening Show นะครับในชุด The Moon
也知我的爱也知月亮代表我的心。你问我爱你有多深，我爱你有你那么近。你问我爱你有多深。
รองประธานการจัดงานสืบสานประเพณีไหว้พระจันทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
有请和爱青年会副主席。
ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ สงขลาเราเนี่ยเราเป็นฮับในเรื่องของเขาเรียกว่าจะเป็นศูนย์กลางในเรื่องของเศรษฐกิจในภาคใต้ และกำลังจะยกระดับไปสู่อาเซียนรวมถึงไปถึงระดับโลกนะครับ ผมเองนะครับเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพมหานคร ไปชี้แจงงบประมาณแทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัด สิ่งหนึ่งเมื่อกี้ก็คุยกับท่านกงสุลใหญ่ จีนอยู่นะครับว่าเราก็ไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน เพราะเราไม่ใช่เน้นเฉพาะในเรื่องของหาดใหญ่สงขลาหรือสะเดาอย่างเดียวแล้ว เราก็จะพยายามให้เส้นทางคมนาคมไปอำเภอต่าง
เรียนท่านท่านอำนวย พิณสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา
ในวันนี้ นะครับก่อนอื่น ในนาม ต้องขอแสดงความยินดีกับการจัดงานในครั้งนี้นะครับ ซึ่งการจัดงานสืบสานประเพณี ไหว้พระจันทร์ ซึ่ง สมาคมไทยจีน และก็ คณะที่ได้จัดให้มีขึ้นนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยประสบความสำเร็จด้วยดี และก็เป็นการดึงดูดนักดึงดูดนักท่องเที่ยว จาก พื้นที่หาดใหญ่สงขลาเอง หรือพื้นที่จังหวัดใกล้เคียง โดยเฉพาะ จากต่างประเทศมาเลเซียสิงคโปร์นะครับก็เข้า มาเที่ยวในช่วงนี้จำนวนมากเพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กระจายไปสู่พื้นที่ต่างๆของจังหวัดสงขลา นะครับในการจัดงานปีนี้นะครับเทศบาลนครหาดใหญ่ก็ขอได้ความดีครั้งหนึ่งแล้วก็ จะสนับสนุนงบประมาณ นะครับในการจัดงาน เจ็ดแสน บาท นะครับและก็จะอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆเพื่อให้งานจัดการครั้งนี้จัดงานครั้งนี้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการประดับไฟต่างๆนะครับการถนนหนทางการตกแต่งบ้านตกแต่งเมืองการดูแลความสะอาดเรียบร้อยของบ้านเมืองและก็ตลอดถึงการดูแลความปลอดภัยให้กับ